สวัสดีค่ะ เขียนตามคำบอก สระเปลี่ยนรูป เอาะ โอะ อัว หนึ่ง เตะมวย สอง ถูกหวย สาม ล็อกห้อง สี่ ยาดม ห้า นมสด หก นกแก้ว เจ็ด เขาเป็นคนรวยและสวยเกิน แปด แจ็คชอบดื่มนมสดและเนยเค็ม เก้า ตอนเย็นครู Poon เดินไปบ้านคนเดียว สิบ หนูขอให้แม่นวดแขน